อืม อ่ะ จุดดิจุดดิจุดดิ ใช่ ตัวหมูจุดลูกตัวหมูจุดโอ้ อืมอ่ะ ปิดพัดลมให้น้องดิ อืม อ่านะครับตัวหมู นะครับตัวหมูรู้งาน อ่ะจุดเด่นจุดในนี้เลยนะครับต่อเลยนะ เนี่ยตัวหมูนะครับนี่ ตัวหมูกำลังนะครับจุดเทปให้หมามี นะครับ อ่ามืดแล้วไงมืดแล้ว นะครับมันเกิดในช่วงโควิด นะครับมีแค่นี้แหละครับ
กลางวันเป็นกลางคืน
กลางวันเป็นกลางคืน
เจ้าหมู โอ้ย
อ้าวร้อน
อย่าแอดแอดนะ
ร้อน มาเดี๋ยวป้าจุดให้ดีกว่าเนาะ
จมูกเราเป่าลูกไม่ให้จมูกเป่า
จุดไม่ได้ อืม
เอาหนูติ๊กถือกล้องให้มา
อืม อืม เดี๋ยวร้องเพลงก่อนนะแล้วตัวหมูเป่านะ นะตัวหมูบอกว่ารับหน้าที่ตัวนี้เลย เดี๋ยวหมูรับหน้าที่เป่านะ โอเคป่ะ นะครับอย่าเพิ่งเด็ดหลกยางยังจุดไม่หมดเลย
อันนั้นเอียงอันนึง
นะครับยังจุดไม่หมดเลย
อันนี้เอียงเอาตรงๆเลยพ่อเออ
ตัวหมูยังจุดไม่หมดเลย
อีกอันนึงมันติด เค้กอะ
อ่า
หมูป่าร้อง
ตัวหมู happy birthday ก่อน happy birthday ก่อน
ขอบคุณเอฟ ซี ปู่มหามุนีทุกท่านนะคะ
มาเลยมาเลยเจ๊ว่ามาเลย โอ้โห
Happy
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Happy
Day
to you
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
เออ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
เอาแล้วปล่อยหมดเลยเออปล่อยหมดเลย
งานเยอะๆรวย
ขอให้มีแต่ความส
เอุอเอาเอาให้
ข
ค่ะค่ะ
หมดเอาให้หมดโอเคไปเปิดไฟ
ใครคิดไม่ดีขอให้กลับไปหมดเลย
อันนี้จะของวันเกิด
ไปเปิดไฟ ไปเปิดไฟเปิดไฟเลย
เอาพัดลมด้วยลูกร้อน
อ่าเป็นไงตุ้มหมูจัดเองหมด จุดเองนักเลงพอเป่าเองนักเลงพอนี่ นะครับตุ้มหมูเป่าเองจุดเองหมด โอ้ชอบมากเรื่องเกี่ยวเค้กนี่ชอบมาก
โอ้รู้จักรู้จักเอากระดาษรองอ่ะแกเอามาเอามา
อ่า กระดาษรองอ่าตุ้มหมูต้องผ่าแล้ว เออตุ้มหมูเอาออกอ่าตุ้มหมูเอาออกเห็นไหมเอาออกเองด้วย นะครับเอาออกเองด้วยเป็นไง
เก่งจังเลย
นะครับ
เต้นด้วยตุ้มหู
นะครับอ่าตุ้มหมูเอาออกเองเลย
รู้จักเอากระดาษรอง
นะครับ
เต้นด้วยนักเลงพอ
อ่าตุ้มหมูเอาออกเองเลย นะครับคุณตุ้มหมูของเรา นะครับ ตุ้มหมูส่งจูบยัง
สุขสันต์วันเกิดที่รัก
อืม นะครับวันนี้เป็นวันเกิดนะครับคุณแม่บ้านนะครับอืม นะครับอ่านะครับเซอร์ไพรส์ที่จริงแล้วนะครับวันที่สิบแปดนะครับมันเลยมาแล้วอันนี้ย้อนหลัง นะครับจะเซอร์ไพรส์ซะหน่อยนะฮะแต่ว่ามันติดโควิด นะครับ อ่า นะครับ
เก่งทุกคนเก่ง
เออเยี่ยมเยี่ยมหมู
อืมนะครับอันนี้อยู่ในมุมคิคุนะครับ <laughs> นะครับอยู่ในโหมดแห่งความน่ารัก <laughs> ครับผมขอบคุณมากครับ ก็บกนห้าคุณสุกัญญาคุณสุภัทรา